สวัสดีค่ะ วันนี้จะมากล่าวสุนทรพจน์เรื่องครูยุคใหม่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ใครคือครู ครูคือใครในวันนี้ ใช่อยู่ที่ปริญญามหาศาล ใช่อยู่ที่เรียกว่าครูอาจารย์ ใช่อยู่นานสอนงานในโรงเรียน ท่านอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ได้กล่าวไว้ว่า ใครคือครู ครูคือใคร เหตุใดเราจึงถึงต้องมีความเคารพศรัทธาในคำมั่นคำเดียวนี้ หน้าที่ของครู ผู้ที่มีความสามารถให้คำแนะนำเพื่อให้เกิดประโยชน์ทางการเรียนสำหรับนักเรียนหรือนักศึกษา ในสถาบันการศึกษาต่างๆ ทั้งของรัฐและเอกและเอกชน มีหน้าที่หรือมีอาชีพในการสอนกับวิชาความรู้ความ ความรู้ หลักการคิดและการอ่าน รวมถึงการปฏิบัติและแนวทางในการ ทำงาน โดยวิธีในการสอนจะแตกต่างกันออกไป โดยคำนึงถึงพื้นฐานความรู้และความสามารถ และเป้าหมายของเด็กแต่ละในนักเรียนของแต่ละคน และนอกจากการสอนแล้ว ครูให้รู้จักผิดชอบชั่วดี ให้ ให้ เห็นคุณงามความดี สอนเป็นแบบอย่างกับเด็กได้ ปฏิบัติตาม ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทุกคนทราบหรือไม่คะว่า การที่ครู ต้องมีความเข้าใจในพัฒนาการตามช่วงวัยของเด็กนั้น และเข้าใจว่าการเรียนของเด็กจะเกิดขึ้นได้อย่างไรนั้น จะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ครูยุคใหม่ จัดการเรียนการสอน ได้ตรงตามกับลูกศิษย์ได้อย่างเหมาะสม คุณสมบัติอีกข้อที่สำคัญคือต้องมีทักษะในการสอนแบบใหม่ คือการสอนให้มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครูต้องออกแบบการเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนเกิดทักษะและคุณสมบัติเหล่านั้นได้ คุณสมบัติที่สำคัญที่สุดคือ ครูต้องมีฉันทะ มีแรงบันดาลใจ ที่จะเรียนรู้ ซึ่งการเรียนรู้ที่ในที่นี้คือ การเรียนรู้เพื่อทำหน้าที่ของครูที่ดีในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งจากมุมมองของดิฉัน การเรียนรู้ที่ดีที่สุดของครูคือการเรียนรู้จากห้องเรียนของตัวเอง การเป็นครูที่ดีคือต้องตั้งต้องมาตั้งเป้าหมาย Learning Outcome ในปีนี้ เทอมนี้ หรือวิชานี้คืออะไร ซึ่งต้องมีทั้งสองส่วน ทั้งในส่วนวิชาการและนิสัยใจคอ การเสริมสร้างทักษะนิสัยที่ดี ครูต้องตั้งเป้าหมายหาวิธีที่จะทำให้บรรลุเป้าหมาย สุดท้ายนี้ ดิฉันอยากให้คุณครูทุกคนศรัทธาในความเคารพศรัทธา ในคำมั่นคำว่าครู และให้สอนและให้จัดการเรียนการสอนให้เข้ากับยุคในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ขอขอบคุณค่ะ